สวัสดีพี่น้องจาก SL Lifestyle Denmark มื้อนี้พาเข้าป่าเก็บเห็ด แต่ว่าบ่ฮู้สิได้เห็ดบ่ กะ อยู่บ้านสองสามมื้อออกไปได้บ่ได้เนาะฝนฟ้าอากาศช่วงนี้กำลังกำลังสิตก อันก็เลย อยากเข้าป่าลมก็แห้งแห้งเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีแดดอยู่ ก็เลย อยากออกมา อยากออกมาอันถ่ายคลิปอัน มาสู่พี่น้องเนาะพี่น้อง มันอยู่บ้านละมันมันเป็นเบื่อเบื่อมันบ่ได้ย่างออกกำลังกายคนเคยย่างออกกำลังกายเนาะบ่ซั่นน่ะอ้วนตุ้อ้วนตุ้ยอัน เป็นหมูหน่อยเนี่ย <laughs>
พี่น้องเนาะหัวบ่ม่วน
มันต้องม่วนเนาะคันบ่ม่วนน่ะ พี่น้องสิเซ็งกะเบิ่งก็สิบ่ม่วนอีกล่ะเนาะเอา หมุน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 ปลาไก่บ้านคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน วันธรรมดาเนาะต้องนั่งรถ นั่งรถเมล์นั่งรถเมล์เด้อพี่น้องบ่คืออยู่เมืองไทยเด้อมีรถขี่ หกบ่ <laughs> หกบ่พี่น้อง ย่างมาล่ะ ย่างมามุดมามุดมาเลยยังบ่ทันพอเฮ็ดอีกเลยพี่น้องเอ้ยไปต่อค่ะ ถือว่าออกกำลังกายเนาะพี่น้องคันบ่ได้เฮ็ดก็เลยเนาะไปต่อไปต่อคิดฮอดพี่น้องก็เลย เปิดคลิปมาทักทายกันอีกจักหน่อยแน่ไปต่อค่ะ ป่าเด้อพี่น้องป่ามีสะพาน พี่น้องเอ้ย จักมวนบ่มวนเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่พอเฮ็ดมันเลยบ่มวนมันเลยย่างอะเมื่อยขาแล้วพี่น้องย่างหน่อยเดียวนึงก็เมื่อยสงสัยเป็นรองเท้ารองเท้าบูทนี่แหละเพราะว่าใส่รองเท้าบูทคู่นี้มามัน ป้องกันอันน้ำป้องกันฝนน้ำเนาะเพราะว่าคันใส่รองเท้าผ้าใบมา มันเปียกมันก็สิเฮ็ดให้เป็นไข้เป็นหวัดเนาะทันอันอันเท้าเฮาโดนน้ำโดนหยังเนาะพี่น้องเนาะอาศัยคู่นี้มามันย่างมันเมื่อยบ่บ่ถนัดเนาะมันกันหนักในจักหน่อยบูท รองเท้าบูท ไป เหงาเหงาน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดก็เลย เข้าป่า มาหาเบิ่งเห็ดอีกคือเก่าล่ะว่าทางอื่นเขาคือเก็บกันโพดโพดแท้เห็ดผึ่งหวานนี่แหม เออเจ้าของบัดว่าคือได้แต่เห็ดน้ำหมาก มันต้องไปป่าใหญ่ป่าเห็ดผึ่งอันที่อาทิตย์ ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนจะไปจำบ่ได้แล้วล่ะ ไปแล้วก็ลืมเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้ว อืมแต่ว่า โน เห็นบอกค่ะมันไปได้หลายทางนะพี่น้องเออขันย่างไปน้ำมูนี่ก็สิพ่ออันเฮ็ดน้ำมงน้ำหมากเนาะค่ะ ทางนี้แต่ว่าเฮ็ดผึ่งนี่ยังบ่ทันเห็นพี่น้องเอ้ยนี่สิไปทางพินไปทางพี่เฮาสิเลาะไป ขึ้นเนินหันเฮาสิเลาะไปทางนี้พี่น้องเอ้ยไปทางใดเนาะแต่ว่าทางนี้ปั่นจักรยานนี่เห็นบ่เขา มันปั่นจักรยานปั่นจักรยานมานี่ต้องลบเขาเด้อนี่ก็ปีนปีนเลยเนาะบ่ไปดอกเฮาจะไปเส้นพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเส้นบ่แม่นเส้นจักรยานเส้นคนย่างดีกว่า ว้าวโดนอีกแล้วเดี๋ยวคลิปมันสีเหี่ยวไปต่อพี่น้องพ่อเห็นแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเด้อตอนนี้คือ เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆล่ะป้า มันบ่เป็นตาย้านดอกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็สิสิย้านๆจักหน่อยอยู่เนาะเพราะว่า <laughs> ลมก็แห้งเด้อพี่น้องย้านอันงาไม้งาไหลมันหล่นอันตกใส่หัวเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิไปทางนี้แหละเนี่ย เสียงคน เสียงคนปั่นจักรยานเห็นบ่พี่น้องมันบ่เป็นตาย้านเด้อ คน ฝรั่งสองคน ปั่นจักรยาน แต่ว่าอัน สองหนุ่มปั่นจักรยาน อันเพิ่นได้ยินเสียงอันเว้าใส่ เพิ่นหันเบิ่งวันหนึ่ง <laughs> เพิ่นบ่เห็นว่าเพิ่นปั่นจักรยาน <laughs> ไปไปต่อพอเห็นเราสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ย่างย่างมากก็มาพ้อนาเลอันนี้เถาเถาเห็นบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยอันนี้ไม่ได้บ่นี่แข็งอยู่เด้ล่ะ ครับ แม่งก็ไล่หลาย เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวดอกนี่ เห็ดไข่ดอกนี่ไหมโอ้เน่าเหรอพี่น้อง เห็ดเน่าหลายหลาย นี่จุ่มหนึ่ง เป็นยังไง จุ่ม สองดอกเนี่ยได้อยู่เนาะ อ๋อนี่ไหมออกดีแท้ เมื่อนั้นก็มาเอานี่ได้ตั้งแกงหนึ่ง อันนี้เน่า คิดว่านะ น่ะ เน่าเสียมีดปาดท้องดอกเนี่ยแหละเนาะ นี่บอก ม่วนบ่พี่น้อง ก็ได้ปาดตีนขาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่า เครื่องถุง อันเลี้ยวเห็น ดอกนึงพูนพี่น้องเห็นบ่ผู้ใดเห็นน้ำบ่ ตั้งจุดกูดจุน หลายดอกอยู่แต่ว่ามันเน่าเขาทางใดดีพี่น้องมุดบ่เลยบ่มุดเลยเนาะ มุด ปลาหกเด้อ มองนี่โอ้ เน่า พี่น้องเอ๋ย นี่ ดอกนี้คือสิได้อยู่เนาะ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋พี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งกล้องไว้ สิย่างหาเก็บพี่น้องบ่เห็นน้ำดอกเด้อพี่น้องเนาะอือบ่ตั้งบ่ตึงมันดอกเนาะ เอากับปีดกล้องเก็บ เดี๋ยวสิสรุปผลที่หลังเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใด เอา ว่ากันไปพี่น้อง เห็นน้ำบ่อยู่ทั้งผุนอู้ผุนผุนผุนผู้ใดตาดีพุ่น โจนปูนโจนกินเอินตั้งทะเลทลาอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวสิเก็บเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็เบิ่งเนาะ เว้ยบ่ถ่ายให้เบิ่งดอก <laughs> หาเก็บเห็ดก็ได้พี่น้องเด้อ เบิ่งเห็ดดอกนั่นดอกเดียวกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เน่า เน่าบ่ โอ้ยราคาเน่าบ่ดอกพี่น้องเอ้ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่ สิเก็บเด้อพี่น้อง เบิ่งโดนเหรอ อืม อืมดอกนี้แค่นี้บ่เน่า บ่มีแมงกินเนาะ เมื่อยแล้วพี่น้อง พักแห้งกันเด้อหม่องนี้มันมีหม่องนั่งมีโต๊ะเนาะมีโต๊ะมีเก้าอี้ เฮากะสิ นั่งเศร้าไม่แห้งกินน้ำจักหน่อยเนาะย่าง ไปนำกันเด้อพี่น้องเห็นเห็ดอยู่ดอกหนึงสิแปไปจอบเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ ใช่ล่ะ โอ้มันตะไคร้เลย ตะไคร้แห้ง เห็นบอกค่ะแห้ง กินไม่ได้หรอกค่ะ มันแห้งมันบ่เน่าดอกแต่ว่ามันแห้งมันบ่ได้ฝนเนาะเอาไว้มันเป็นเขี้ย ตั้งจุดจุดจุดอยู่เนาะ ฮ้อนเด้อพี่น้อง ใส่อันเสื้อผ้ามาหลายฮ้อน พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด เฮาสิเฮ็ดจั่งใด คือฮ้อน อันย่านฝนตกห้ามก็ใส่ เสียมาอย่างหลายเลยแต่ว่าฝนบ่ตกพี่น้องลมลมแห้งซื่อๆเนาะ อืม เฮ็ดได พี่น้องเอ๋ย ปีกับพ้องนั่น ปีกับพ้องน้ำ ถุงก็เอามานำ เพื่อพ่อ พ่อเฮ็ดหมูใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่เก็บมามีแต่หนาแหละล้วนๆบ่มีเห็ดผึ่งเลยพี่น้องเอ๋ย ฮะถุงเอามาหลายอยู่ ถ้าพ่อเฮ็ดแปดแปดก็สิเก็บต่างหากเนาะอันนี้มีแต่หนาแหละล้วนๆเด้อพี่น้องเห็นบ่ อ่ะนี่แหละค่ะ ผลงานของเราวันนี้เว้ยไปน้ำกันเบิ่งผมดู <laughs> ใส่หมวก <laughs> มักบ่พี่น้องม่วนบ่ แต่ว่าบ่ม่วนดอกบ่ได้พอเฮ็ดผึ่ง แต่ว่าก็คิดฮอดพี่น้องเนาะก็เลยออกมา แต่ออกกำลังกายนำแต่อันเฮ็ดไปกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิใส่เปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืม เปอิหยังก็ยัดยัดยัดไปแล้วก็ถุงเฮาก็เตรียมพร้อมไปจากใบเนาะพี่น้อง นักเนาะ <laughs> งมเงียบงมเงียบเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะนั่นสินักเลยเพราะมันสินักไปหน้าส่วนสิค่ำ ว่าสิถอดเสีย ว่าสิถอดเสียอันอันกันฝนออกพี่น้องเพราะว่าฝนมันบ่ตก ฮะ ลุกคุเรือออกมาดอกมันมันรุดออกมาได้เลย <laughs> ไอ้จ้าเอทำลูกกระตาพอดีเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเอาเดี๋ยวไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไป พอเฮ็ดเด้อสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดปิดกันเด้อ พี่น้องเฮ็ดหยังบ่ ปาด ย่างเที่ยวป่านี่ตั้งหลายเที่ย พอเห็นเห็ดอันนี้ เผาไว้แล้วพี่น้อง อันนี้ เห็ดนางรม พี่น้อง ว้ายแห้งเบิดแล้ว โอ้ โอ้ โหแล้วตอนนี้มีเห็ดนางรม สิได้จำไว้เด้นี่ แห้งเบิดแล้วพี่น้องเอามาได้ดอกเห็นบ่อู้นอนปล่อยมันเป็นเขี้ยอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันย่างมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่แหละ โคตรโพ่ แห้งเบิดแล้วค่ะ เอาไว้มันเป็นเขี้ยอยู่นี่เนาะผลเบิ่งปลาเบิ่งปลาสั้นได้หมองนี่อืมอืมอืมสิย่างขึ้นเลย <laughs> ปีน ปีนปีนขึ้นน้ำน้ำหมดนี่ฮะมันมีเนาะ มันมาเกิดเดินเดินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลมก็แห้งแห้งได้ยินบ่พี่น้อง ลมแห้งคักใครสิได้ตะโกนหาพวกเจ้าเด้อ อ่าเดี๋ยวคอยเบิ่งต่อนะพี่น้องเนาะพอเห็ดสิถ่ายให้เบิ่งเด้อลมมันแห้งขอโทษขออภัยหลายๆแห้งแตกเขือเบิดพี่น้องเห็นบ่นะอืมเบิ่งลมก็แห้งฝนว้ายเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ก้อแดง <laughs> ก้อแดงซุปนี่ไหมปื้อ โพดโพด ก้อแดงซุปนี่มันคิดว่ารสชาติมันสิออกขึ้นๆเนาะพี่น้องเนาะหลายเด้ออืมเดี๋ยวสิไปแกงชิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะอืมเอาแบบแบบอย่างเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่พ่อแกงเลยนี่โอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็นมั้ย <laughs> ที่ได้บอกง่าไม่ออกถ่ายรูปบ่พี่น้องหืมเก็บได้พี่น้องบ่สนแล้วนี่อืมได้แกงนึงเลยนี่พูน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 ย่าบ่ฮอดพูนพูนเดี๋ยวไปเบิ่งเห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำบ่อืมนี่แดงแดงนี่อืมโอ้ยกำลังงามมองนี่อืมสองดอกนี่แตกเขิบอืมเห็นบ่พี่น้องอายะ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 โอ้ยโคตรพ่ออืมนี่เดี๋ยวสิไปชิมให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิไปแกงให้ชิมให้พี่น้องเบิ่งซุ่มนี่เนาะอ่าว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั้นเนาะเดี๋ยวเฮาสิลงมือเก็บเนาะพี่น้องเนาะหามีดหาถุงเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอืมจ๊ะเอ๋เก็บเห็ดน้องกันเด้อพี่น้องปาดให้พี่น้องเบิ่งกันมันต้องปาดออกหลายๆดอกดอกมันก็ต้องปาดออกแล้วพี่น้องมันแมงเพราะว่าเอาไปแต่กินบ่แซ่บมันแมงโอ้ยแมงจอเบิดพี่น้องเลยเบิ่งอืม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  <laughs> ปาดออกแล้วเลยได้ประมาณซ้ำนี้เนาะอืมอืมบ่ไปน้ำดอกเด้อแมงขนาดแก่ๆแข็งๆได้นี่พี่น้องเห็นบ่แดดส่องเออดอกนี่แค่แน่นี่เห็นบ่เราต้องเอาแบบนี้พี่น้องเอ๋ยดอกแข็งดีเด้อพี่น้องเราก็เก็บใส่ถุงเนาะโอ้ขนาดแข็งยังมีอันแมงเข้าไปเจาะกินเด้อพี่น้องเห็นบ่ หลายขนาด หลายโพดโพ แม่งคือมากินฮะ ว่าแม่นอัน แต่ว่าอันมันมันมัน มันมันกรุบกรุบเด้อพี่น้องอันเห็ดตัวนี้ อันแต่ต้องต้มโดนนะจังหน่อยเด้อเพราะมันหื้น คิดว่านะเพราะมันเห็ดอันก้อแดงนี่มัน มันมีหลายชนิดอยู่เด้อพี่น้องอันร่างชนิดบ่หื้นเด้อ อืมก็แล้วแต่ผู้มักคันหื้นๆนี่น่าที่เอาไปเฮ็ดซุปแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮ็ดซุปแม่ตำน้ำพริกเนาะ ตำแจ่วเห็ดเนาะ อืม เพราะว่ามันหื้นเขาก็เลยบ่นิยมกินกันเนาะฝรั่งอืม อืมแห้งบ่ไปนำ อืม เห็นบ่พี่น้องอืมคือใส่อีกเลยเดี๋ยวเห็น ไปต่อพี่น้อง อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเก็บบ่ทาย เฮ้ เฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งของเฮา ได้ได้พุ่นดอกพุ่นก็สิเฒ่าๆแล้วล่ะพี่น้องเห็นนำบ่ ดอกนี้เฒ่าเด้เนาะ มัน เฒ่า เฒ่าบักเอ้อเยอะเลยพี่น้อง <laughs> ไว้นี่ละไว้มันทำพัน ทำเชียทำเชียเห็นบ่พี่น้อง อืม นี่ตะกอแดงอืม เดี๋ยวถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง เก็บเก็บ โอ้ ใส่ร่วมกันไปเลยเนาะพี่น้อง เฝ้าเก็บย่านฝนตกห้ามกับพอนั่น ลมก็แห้งแห้ง เก็บกองมาหน่อยนะ ขนาดแข็งสิก็ยังมีนอนกินเนาะ อืมเอาผู้เดียวจมมุมมุมไปผู้เดียวเก็บผู้เดียว พี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะเดี๋ยวสิไปแกงให้กินเนาะพี่น้องเนาะอันเมื่อวาน เมื่อวานเมื่อก่อนอันแกงเฮ็ดคลิป อันต่อตัดต่อเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยอัน อันโหลดเข้าสตูดิโอแล้วมัน มันบ่มีภาพพี่น้องจะมันเป็นหยังมันค้างเออเลยสงสัยตอน ตอนโหลดมันมีปัญหา มีแต่ถากกินเบิดพี่น้องเอ้ย ผสมประกูลเอ้ยผสมผสมบุญผสมประกอบเลยพี่น้องเอ้ย ห้ามบ่พี่น้อง ฮะ นี่ก็เหลืออีกชนิดหนึ่งเห็นบ่มันสิออกสี สีสมๆเนาะ ตัวนี้ก็กินแซ่บเด้อพี่น้องแต่ว่า มันสิได้บ่มีแต่ มีแต่ขามีแต่ขา ฮะ ฮะหลาย หลายอยู่พี่น้องเห็นแต่ขาดอกมันโดนแห่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ พุ่น นมกับปั่นจักรยานบื้อ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเข้าไป ว่ากันที่หลังเนาะเฮ้อเฮาสิล่ากันซ้ำนี่ เอ้ยหาพ่ออีกบ่ทันล่าดอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่าล่าเนาะ สวัสดีเด้อพี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว นี่ก็สิทำการล้างเห็ดเนาะค่ะแลเห็ดน้ำหมากเห็ดแดงก็แดงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาก็ล้างแล้วก็สิเอาไปต้ม ลวกออกน้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาสีสันมันออกไปเนาะทำความสะอาดดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องอยากพ้อหน้ากันบ่ สวัสดีฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยอัน เห็นบ่เห็ด เห็ดก็แดงเห็ดน้ำหมากเดี๋ยวสิล้างแล้วก็ต้มเนาะแล้วก็สิฟรีซไว้อาจสิเอาไว้ถ้าแกงนำเนาะเพราะว่ามื้อนั้นแกงเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เบิ่งก็บ่ได้เบิ่ง เฮ็ดคลิปหายมันหลุดมันจังไดก็บ่ฮู้เนาะขอโทษขออภัยหลายๆเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัวคักฮะแต่ว่ากินพี่น้องบ่ได้กินนำติต้องเฮ็ดใหม่เองติ เฮ็ดกินดูหลายมันก็สิ เบียเนาะพี่น้อง <laughs> คนคนกิน พี่น้อง ผู้เบิ่งก็น้ำลายไหลนำล่ะเนาะอืม สวัสดีเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะอันคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้นำเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย